ออกทุกวันที่เท่าใด
เอามือจับไปก่อนนะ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 อ่า
อ้าวอ้าวอ้าว
เอามือจับไปก่อนนะครับหนึ่ง
เอามือจับติ่งหูครับ
ช่วยผมดูด้วยนะครับว่าใครยกยกเร็วไม่เร็วนะครับหนึ่ง
ยัง
ยัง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 หนึ่งสองสามปุ๊บ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องคนนี้ก่อนนะครับ วันที่อะไรนะครับ
วันที่เออ
ทุกทุกวันที่สิบหกถูกต้องไหมครับ
ไออากาศหนาวมากเลยมือก็นี่ไงมันสั่นเลยนะฮะ
<laughs> มือมือสั่นมือสั่น
ถูกต้อ
ถูกต้องเลยครับ
ง
ขอบคุณมากเลยนะครับผมสลากออมสินนะครับจะประกาศนะครับทุกๆวันที่สิบหกนะครับนะติดตามกันได้นะเดี๋ยวไปต่อกันอย่างรางวัลดีกว่ามาเลย
รับ ใช่ โอเค นะครับ
อันนี้
ธนาคารออมสิน สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพแน่นอนแต่ถามว่าปัจจุบันอยู่ที่ใด
อ่า อ่าโอเค
อ่า
โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวนับนะครับสำนักงานใหญ่นะครับธนาคารออมสินอยู่ที่กรุงเทพปัจจุบันอยู่ที่ใดนะครับยกครับ
ครับ ดูให้ทั่วดูให้ทั่ว
เห็นตรงนี้ก่อนคนแรกเลย ที่ไหนนะครับดังๆ
ขอนแก่นเหรอฮะ
ตะกี้เพิ่งบอกไปนะครับว่าอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ไหนน้องบอกขอนแก่นขออนุญาตเปลี่ยนคนก่อนนะครับ
เอามือลงเอามือลง
เอามือลงก่อนเอามือลงก่อนนะครับทวนคำถามนะครับ
มือลง ดู ดูกระจายดูกระจาย
สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะครับของธนาคารออมสินอยู่ที่ใดนะครับ
จ้า ครับเอามือลงครับมือลงมือลง
หนึ่งเอามือลงก่อนเอามือลงก่อนครับหนึ่งสองสามปุ๊บ
เอา
ผมเห็นตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวตอบไปเรื่อยๆครับตรงนี้
อ่า
ที่ไหนนะครับผม สะพานควาย
น้องรอนครับ
ครับผม
แฟนคลับน้องรอนบอกว่าสะพานควายแล้วมองหน้าน้องอ่ะครับ
ไม่ใช่ เขาเวลาเขาเรียกว่าการตอบคำถามที่ดีต้องมองมองหน้าผู้ถามสื่อสารกันครับผม
สื่อสารกัน เป็นคำตอบที่ ที่
ที่
ที่ ถูกต้อง
ถูกต้องครับผมสะพานควายนะครับสำนักงานใหญ่ของธนาคารออมสินที่กรุงเทพนะครับ
ไม่ค่อยดีใจเลยนั่งนิ่ง
<laughs> ยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับอ่า
ถามต่อเลยนะครับว่า
ถามต่อเลย เราไปลุยกันต่อครับ
น้องรอนของเราเมื่อสักครู่เนี่ยร้องเพลงไปสามเพลง
อ่า ครับ
เพลงอะไรบ้างชื่อเพลงอ่า
อ่า ยกครับ เออเพลงสามเพลงแรกเพลงอะไรครับ
ดังๆค่ะ
ที่ถึงดังๆแล้วเพลงอะไรอีกครับ
เพลงที่สองครับ เพลงที่สองครับ
จำไม่ได
จำไม่ได้เอาเราปลอบใจสักปลอบใจหน่อยปลอบใจอ่าปลอบใจไป
้ เราต้องเอาปลอบใจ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 ขอบคุณนะครับยังไม่ครบอ่าน้องคนนู้นตะโกนมานะตรงนู้นตรงนู้นเพลงอะไรบ้าง
มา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 
สักครั้งและ
และและ
อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่ง
และ
พร้อมหรือยังนะครับ
เย
ถูกต้องเลยครับผม้
มา
<laughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมขอถามบ้างดีกว่า
เอาเอาเลยลอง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 
อันนี้อันนี้อาจจะค่อนข้างยากหน่อยมีรางวัลเป็นอะไรดีบ้างครับเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะอ่าคำถามนี้นะครับเป็นความรู้เป็นเป็นความรู้รอบๆตัวครับผม
ยากเลยเหรอฮะ โอ้รอบตัวของน้องรอนเองนะฮะ
ใช่ครับได้ครับของของธนาคารเกี่ยวกับธนาคารออมสินเหมือนกัน
โอ้กับออมสินครับ
ครับผมผมจะถามว่านะครับผู้ที่ก่อตั้งครับธนาคารออมสินนะครับ คือใครนะครับผมอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อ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 ครั้งก่อนนะครับมีคนตอบว่าช่างก่อสร้าง
เดี๋ยวนะครับเอามือจับ
นี่ไม่เกี่ยวเลยนะฮะไม่ได้นะไม่ได้ห้ามตอบนี้นะฮะ
เออ ไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าไม่ได้นะฮะ นะครับอ่า
เอาเตรียมตัว
เอามือจับไว้ที่ติ่งหูนะครับ
ผู้พระราชทาน่ก่อสร้างนะฮะ
หนึ ง ครับผมสอง
ก่อกำเนิด
ยกมือครับ
คนไหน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 คน
เห็นคนนี้อ่ะเห็นคนนี้ก่อนคนนี้คนก่อนอ่ะโอเคครับผู้ที่ก่อตั้งธนาคารออมสินคือใครครับผม
อ่าคนนี้ก่อนอ่า ชื่อเต็มๆครับ
รัชกาลที่หกครับชื่อเต็มๆครับผม
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับเต็มๆเลยครับตอบเลยครับ
บอกเขาหมดเอ้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ก็ไปบอกเขาหมดแล้ว
ผมผมผมใบ้ครับผมใบ้อีกครั้งอีกครั้งครับครับ
ไม่นะ อันหนึ่งครั้ง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะครับเป็นผู้ก่อตั้งธนาคารออมสินถูกต้องครับผมอ่า
เย
อันนี้เป็น้ความรู้รอบตัวนะครับที่ที่ที่อยากจะให้ทราบกันด้วย
รอบตัว ขอยข้อขอยข้อ
ขออีกข้อได้เลยครับ
เริ่มมัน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 
มาเลย
มัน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 สนุกสนุกอ่าอ่า
ได้ครับ อีกข้อหนึ่งของผมนะ
อ่า
โอเคครับอันนี้นะครับความรู้รอบตัวเหมือนกันครับธนาคารออมสินนะครับก่อตั้งมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
เออเอามาลงเอาลงเอามาลงเอามาลง
โอ้ยกกันเร็วมากเลยอ่ะ
อันนี้รอน
ถ้ามองถ้ามองแถวนี้จะเห็นเลยว่ากี่ปี
น้องรอนครับอ่าอ่าอ่าคนไหนคนไหน
ยกมือครับยกมือครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้ครับผมธนาคารออมสินก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับ หนึ่งร้อยปีแล้วนะครับผม
หนึ่งร้อยปี เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับโอเค
ถูกต้อง รับไปเลย
เช็คนะครับครับธนาคารออมสินนะครับครบรอบร้อยปีไปเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา